ในภาพรวมขณะนี้เกมนี้ยังคงยาวนะครับราคาน้ำมันในประเทศไทยบางคนลือบอกว่าจะขึ้นไปอีกสิบบาทไม่ใช่นะราคาน้ำมันโดยเฉพาะดีเซลจะขึ้นในประเทศไทยเนี่ย นะครับจะอยู่ที่ห้าบาท สามสิบถึงสามสิบห้า บาทขึ้นเป็นขั้นบันได นะครับอย่างไรก็ตามต้นทุนราคาดีเซลอยู่ที่สี่สิบบาทรัฐบาลจะทำการอุดหนุนห้าบาทในช่วงระหว่างนี้แต่อย่างไรก็ตามนะครับปัญหาสินค้าต่างๆแพงขึ้นแต่การทำให้สินค้าต่างๆแพงขึ้นนั้นวิธีการแก้ไม่ยากเดี๋ยวผมจะอธิบายให้นะครับว่ารัฐบาลจะสามารถแก้ไขปัญหาสินค้าแพงได้อย่างไรโดยใช้ New Media เป็นเครื่องมือ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศวันนี้น่าสนใจตรงที่ว่าสถานการณ์ต่างๆเรื่องของ เหตุการณ์สงครามที่กำลังเกิดขึ้นกำลังส่งผลกระทบไปทั่วโลกประเทศไทยก็ได้รับผลกระทบเช่นกันโดยเฉพาะเรื่องของพลังงาน เริ่มต้นไปที่ฮือฮานะครับประธานาธิบดีสภาของสหรัฐอเมริกาเป็นประธานนะครับฝ่ากระสุนบินลับเข้าไปจับมือกับเซเลนสกี้นะครับรัสเซียส่งมิสไซล์บอมอาวุธอเมริกันที่สนามบินโอ เดชานะครับสำนักข่าวเอเจนซี่กับสำนักข่าว <coughs> รอยเตอร์รายงานตรงกันนะครับว่าประธาน รัฐสภาของสหรัฐอเมริกาแนนซี่เพโรซีนะครับเดินทางกลับจากกรุงเคียฟพร้อมกับคณะรัฐสภาของสหรัฐอเมริกานะครับรวมประธานข่าวกรองอดัมชีฟและก็ประธานการต่างประเทศนะครับถ่ายภาพจับมือกับประธานาธิบดี ยูเครน ประกาศสหรัฐอเมริกาจะสนับสนุนยูเครนจนกว่าจะต่อสู้นะครับจะสิ้นสุดเกิดขึ้นเวลาเดียวกันที่รัสเซียส่งมิสไซล์ออสนิกนะครับ จาก ไครเมียนะฮะเข้าทำการโจมตีอาวุธของอเมริกันและยุโรปนะครับที่ช่วยยุโรปในสนามบินยูเครนที่ช่วยยูเครนที่สนามบินยูเครนปรากฏว่ากองทัพยูเครน ก็โดนถล่มใกล้เมืองโอเดสซาได้รับความเสียหายในขณะที่ รัสเซียนะครับกล่าวหากองกำลังฝั่งยูเครนยิงถล่มพลเรือนของตัวเองใน เคอร์สัน รอยเตอร์รายงานว่ารัสเซียกล่าวหาเคียฟระดมยิงขีปนาวุธในเขตเคอร์สันที่มอสโกยึดได้ นะครับทำให้พลเรือนของยูเครนนะครับได้รับบาดเจ็บและล้มตายนักรบยูเครนสามารถอพยพเด็กและผู้หญิงราว ยี่สิบ คน ออกจากโรงงานเหล็กที่ถูกทำการปิดล้อมในมาลีอูโป นะครับ ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับซึ่งกล่าวหาเรื่องของกองกำลังของฝั่งยูเครนยิงถล่มพลเรือนของตนเองทำไมเป็นแบบนั้น นะครับในสงครามก็เป็นแบบนี้เพื่อพยายามกล่าวหาว่านะครับรัสเซียนั้นฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะเป็นกลยุทธ์ทางการทหารเป็นเรื่องปกตินะครับในขณะที่ปักกิ่งก็ยกระดับสกัดโควิด สิบเก้า นะครับปูพรมตรวจอีกนะครับเซี่ยงไฮ้เริ่มคลี่คลายหลังไม่พบผู้ติดเชื้อสองวัน รอยเตอร์รายงานว่าปักกิ่ง ยกระดับมาตรการสกัดโควิด สิบเก้า ขณะที่เซี่ยงไฮ้เริ่มผ่อนคลายให้ประชาชน บางส่วนได้ออกไป รับอากาศบริสุทธิ์นอกบ้านหลังไม่พบผู้ติดเชื้อนอกเขตกักตัวสองวันติดต่อกัน นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งเจ้าชายนะครับ คุชคุราชนะครับลั่นจะต่อสู้ให้การบำบัดแก้เกย์ นะครับสุดโหดถูกยุติเด็ดขาดทรงช็อตไฟฟ้ามาแล้วนะครับทรงโดนมาแล้ว ในเจ้าชาย มานเวชระสิงห์โคฮิลนะครับราชทายาทแห่ง นครราชพิพรา รัฐคุชราชผู้ทรงเปิดตัวว่าเป็นรักร่วมเพศนะครับตั้งแต่ปี สองพันหก ได้ ประทานสัมภาษณ์เพื่อรณรงค์ให้บำบัดแก้เกย์นะครับพ้นออกจากอินเดีย พระองค์เปิดเผยว่าการบำบัดดังกล่าวได้ทำให้พระองค์ต้องประสบกับการแพทย์สุดโหดอย่างเช่นการช็อตไฟฟ้า ตลอดถึงวิธีอื่นอีกมากมายที่แพทย์บอกว่าต้องดำเนินการเพื่อรักษาให้หายขาดจากความเป็นเกย์และกลับมาเป็นผู้ชายแท้ๆแบบผู้ชายกระแสหลักทั่วไปซึ่งก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งในขณะที่เดนมาร์กสวีเดน ก็มีการเรียกทูตรัสเซียเข้าพบนะครับเครื่องบินสอดแนมล้ำน่านฟ้าท่ามกลางวิกฤตสงครามในยูเครน เดนมาร์กและก็สวีเดนนะครับเรียกเอกอัครราชทูตของรัสเซีย ประจำแต่ละประเทศเข้าพบเพื่อทำการประท้วงหลังจากเครื่องบินสอดแนมลำหนึ่งของรัสเซียล่วงล้ำน่านฟ้าของพวกเขาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นท่ามกลางวิกฤตความขัดแย้งระหว่างมอสโกกับกรุงเคียฟ นะครับนับตั้งแต่มอสโกเปิดฉากที่ยูเครน ทางภาคพื้นดินและทางทะเลนะครับบรรดาประเทศแถบนอร์ติกอย่างเช่นสวีเดนฟินแลนด์ต่างออกบอกว่าจะทบทวนนโยบายความเป็นกลางทางทหาร ที่มีมาอย่างยาวนานนะครับและกำลังพิจารณาเข้าร่วมกับนาโต้นะครับคาดว่าสองประเทศ จะแถลงแผนสมัครเข้าเป็นสมาชิกนาโต้ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะฮะความเคลื่อนไหวที่รับการสนับสนุนอย่างเข้มแข็งจากสหรัฐอเมริกากระตุ้นให้มอสโกเตือนซ้ำๆต่อการตัดสินใจดังกล่าวดังนั้นนะครับเดนมาร์กเป็นสมาชิกของพันธมิตรทหารตะวันตกอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับในขณะที่สื่อก็มีการ จับตานะครับนาโต้เริ่มทำการซ้อมรบยุโรปตะวันออกนะครับกล่าวหาไปโปแลนด์เล็งยึดแผ่นดินทางตะวันตกของยูเครน โปแลนด์กำลังร่วมทำการซ้อมรบนะครับนานาชาติครั้งใหญ่ นะครับสองการฝึกและเป็นการที่ประเทศเจ้าภาพแห่งหนึ่งนะครับในนั้นด้วยการที่มีการเปิดเผยต่อกระทรวงกลาโหมของโปแลนด์เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมาการซ้อมรบที่มีขึ้นท่ามกลางคำกล่าวหาจากรัสเซียว่าวอร์ซอกำลังดำเนินการยึดแผ่นดินนะครับทางตะวันตกของยูเครนตามรายงานของ New ที New นะครับ อาร์ ที News สื่อของแดนหมีขาวฮะตอนนี้ก็ขู่กันไปก็ขู่กันมาในขณะที่นั่งกันไม่ติดเลยทีเดียวฮะ รัฐมนตรีพลังงานของ อี ยู มีการเรียกประชุมฉุกเฉินหลังรัสเซียระงับการป้อนก๊าซเข้าบัลแกเรียและก็โปแลนด์ รัฐมนตรีพลังงานนะครับของประเทศในสหภาพยุโรปจะประชุมฉุกเฉินเพื่อความเป็นเอกภาพในการรับมือรัสเซียที่ยื่นคำขาดให้ผู้ซื้อนะครับในยุโรปจ่ายค่าก๊าซเป็นเงินรูเบิล ไม่อย่างนั้นจะตัดการส่งมอบ หลังเพิ่ง ทำตามคำขู่ด้วยการระงับป้อนก๊าซของบัลแกเรียแล้วก็โปแลนด์เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาในขณะที่ผลพลอยได้จากสงครามยูเครน ปรากฏว่าเศรษฐกิจของซาอุดิอาระเบียพุ่งนะร้อนแรงที่สุดในรอบสิบปี หลังราคาน้ำมันพุ่งทะยานอย่างต่อเนื่อง นะครับซาอุดิอาระเบียรายงานอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ร้อนแรงที่สุดในรอบหนึ่งทศวรรษที่ผ่านมา ความเฟื่องฟูของอัตราน้ำมันที่กระตุ้นให้สภาวะเศรษฐกิจขยายตัวถึง เก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสแรก เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา ในขณะที่ฮังการีก็มีการประกาศก้าวจะใช้สิทธิยับยั้งทุกข้อเสนอการคว่ำบาตรพลังงานของรัสเซีย ฮังการีนะครับจะทำการวีโต้ ข้อเสนอของสหภาพยุโรปที่นำไปสู่การจัดการนำเข้าพลังงานของรัสเซียจากคำประกาศก้าวของรัฐมนตรีระดับอาวุโสรายหนึ่งในรัฐบาลของนายกรัฐมนตรีวิกเตอร์ออร์บานสืบเนื่องมาจากประเทศของเขาต้องพึ่งพิงน้ำมันและก๊าซธรรมชาติของมอสโกนะครับอย่างมากเลยทีเดียวฮะถ้าเกิดว่าฝืนมติ สิ่งที่ตามมาประเทศของเขาก็จะโดนคว่ำบาตรไปด้วย ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็มีการเสนออำนาจอย่างเด็ดขาด นะครับส่งกำลังทหารร่วมรบกับสงครามยูเครนโดยไม่ต้องสนนานาชาติ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐอเมริกาได้มีการแถลงเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมาว่าจะหาทางยื่นญัตติเรื่องการให้อำนาจการตัดสินใจ แต่เพียงผู้เดียวแก่ประธานาธิบดีโจไบเดนในการสนับสนุนใช้กำลังทหารของรัสเซียรวมทั้งใช้อาวุธเคมีอาวุธชีวภาพหรืออาวุธนิวเคลียร์ในยูเครนโดยไม่จำเป็นจะต้องผ่านการสืบสวน ใดๆจากนานาชาติในขณะที่ หมู่เกาะโซโลมอนอนุญาตให้ตำรวจจีนรักษาความปลอดภัยในประเทศตามข้อตกลงความมั่นคงสองชาติ รอยเตอร์กับสำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าสารวัตรทหารเริ่มปฏิบัติหน้าที่รักษาความสงบให้แก่ประชากรจำนวน เจ็ดแสน คนในหมู่เกาะโซโลมอน ตามข้อเสนอข้อตกลงเรื่องความมั่นคงของทั้งสองประเทศสร้างความวิตกให้กับออสเตรีย นะครับ ออสเตรเลียนะครับแล้วก็นิวซีแลนด์และสหรัฐอเมริกาเกิดขึ้นหลังจากที่หมู่เกาะล้มเหลวในการรับมือวิกฤตจลาจลเขตไชน่าทาวน์ในกรุงโฮนี อาราปีที่แล้ว รอยเตอร์รายงานว่าเจ้าที่ระดับสูงนะครับของหมู่เกาะโซโลมอนประจำ ออสเตรเลียกล่าวให้สัมภาษณ์ทางสถานีวิทยุ นะครับยืนยันการปรากฏตัวของสารวัตรทหารในหมู่เกาะโซโลมอนที่เกิดขึ้นจริงเป็นที่เรียบร้อย ในเชิงงานวิเคราะห์ ขณะนี้มาตรการคว่ำบาตรนะครับที่กำลังเกิดขึ้นนะครับสิ่งที่ตามมายังไม่ทันไรรัสเซียก็ทำการคว่ำบาตรโปแลนด์นะครับแล้วก็คว่ำบาตรนะบัลแกเรียด้วยการไม่ส่งพลังงานไปถ้าไม่มีการชำระเงินเป็นเงินรูเบิล นะครับการประชุมด่วนของสหภาพยุโรปคงเป็นประเด็นสำคัญแหละแต่ที่แน่ๆ ประเทศที่ไม่เอาด้วยคือฮังการีทำไมฮังการีไม่เอาด้วยเพราะว่าฮังการีต้องใช้พลังงานของรัสเซีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับประเทศฝั่งสหภาพยุโรปเนี่ยที่ผ่านมานะครับทาง นายกประธานาธิบดีของฝรั่งเศสก็บอกว่าถ้าไประงับพลังงานของรัสเซียสิ่งที่ตามมานะครับจะส่งผลทำให้สหภาพยุโรปเนี่ยลำบากในช่วงหน้าหนาว และที่สำคัญไปมากกว่านั้นจะอยู่รอดยากไม่เกินหนึ่งสัปดาห์คนจะตายเป็นจำนวนมากเพราะอากาศจะหนาวจัดเลยนะฮะ ตอนนี้นะ อี ยู ก็จะทำการประชุมด่วนนะครับเพื่อจะกำหนดมาตรการว่าจะดำเนินการอย่างไรถ้าซื้อก็ซื้อด้วยกันนะจะคว่ำบาตรก็คว่ำบาตรด้วยกันแต่ฮังการีบอกจะคว่ำบาตรฉันไม่เอาด้วย ในขณะที่นะครับซาอุดิอาระเบียในขณะที่ราคาน้ำมันกำลังแพงขึ้นซาอุดิอาระเบียไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งกับประเทศไทยนะครับแต่ยืนข้างรัสเซียสิ่งที่ตามมาก็คือทำให้ ซาอุดิอาระเบียรวยที่สุดอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ในเชิงงานสังเคราะห์เกมนี้จะยาวไหมดูแล้วยาว ในเชิงสถิติหลังจากวันที่หนึ่งพฤษภาคม นะครับสถานการณ์ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียงและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองกำลังเกิดขึ้นในเชิงสถิติอีกรอบหนึ่งวันที่สิบหก พฤษภาคมนะครับสถานการณ์จะหนักขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นหมายความว่าทั้งภาคใต้และในกรุงเทพมหานครของไทยมีโอกาสได้รับผลกระทบในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้ว นะครับผลกระทบดังกล่าวจะมาจากปัจจัยภายนอกเป็นสำคัญที่จะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยทั้งสังคมเศรษฐกิจรวมทั้งการเมืองการแก้ไขปัญหาของรัฐบาลตอนนี้ก็อาจประชานิยม นะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรประชารัฐนะและกำลังเตรียมแผนเรื่องคนละครึ่ง นะครับเพิ่มเติม นะอัดเข้าไปเพื่ออะไรเพื่อทำการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ผ่านมาเฟสสี่ นะครับเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจนะเรื่องโครงการคนละครึ่งนะส่งผลทำให้มีการใช้เงินมากกว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาทนะครับเอาเงินคนละครึ่งของประชาชนนะรัฐจ่ายครึ่งหนึ่งประชาชนจ่ายครึ่งหนึ่งวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งเนี่ย สิ่งที่ตามมานะก็เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดีและคุ้มค่าไม่ต้องมาตั้งโปรเจกต์จะไปซื้อนั่นซื้อนี่สร้างถนนโดยส่วนใหญ่นักการเมืองจะใช้วิธีการสร้างถนนเพราะจะได้ค่าคอมมิชชั่นแต่การจ่ายตรงเนี่ย นะครับพรรคการเมืองที่ชอบเรื่องของการทุจริตเนี่ยก็มักจะแสดงความไม่พอใจ แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นนะก็มีการเรียกเก็บภาษีจากกรณีการขายดิบขายดีนะครับจากโครงการคนละครึ่งเป็นการจ่ายภาษีปกตินะครับซึ่งหลายล้านนะครับไม่ยอมเสียภาษีตอนนี้ก็สรรพากรก็กำลังเอาภาษีคืนมานะครับซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่จะเป็นรายได้เข้าสู่รัฐบาลในภาพรวมขณะนี้เกมนี้ยังคงยาวนะครับราคาน้ำมันในประเทศไทยบางคนลือบอกว่าจะขึ้นไปอีกสิบบาทไม่ใช่นะราคาน้ำมันโดยเฉพาะดีเซลจะขึ้นในประเทศไทยเนี่ย นะครับจะอยู่ที่ห้าบาท สามสิบถึงสามสิบห้าบาทขึ้นเป็นขั้นบันได นะครับอย่างไรก็ตามต้นทุนราคาดีเซลอยู่ที่สี่สิบบาทรัฐบาลจะทำการอุดหนุนห้าบาทในช่วงระหว่างนี้แต่อย่างไรก็ตามนะครับปัญหาสินค้าต่างๆแพงขึ้นแต่การทำให้สินค้าต่างๆแพงขึ้นนั้นวิธีการแก้ไม่ยากเดี๋ยวผมจะอธิบายให้นะครับว่ารัฐบาลจะสามารถแก้ไขปัญหาสินค้าแพงได้อย่างไรโดยใช้ New Media เป็นเครื่องมือนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวัง ตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชาขวานเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินจะเทิดไว้ด้วยชีวิตคือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสตร์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจเราทั้งพ้องจะป้องไว้หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน